อ่าโอเคค่ะ ก็วันนี้จะมา รีวิวกล้องฟิล์ม FUJICA GER นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ก็เปิดเลนส์นะคะ ตัวนี้มันจะมีลายภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็กล้องตัวนี้ ใช้ถ่านอย่างนี้นะคะ เป็นถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะคะ สองก้อนหาง่าย ก็อันนี้คือจะแถมไปให้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยถ่านมันใส่ มันจะมีในกล้องอยู่นะคะ มันจะรองฟอยล์ด้วยเนาะ เพราะว่าถ่านที่มันตรงรุ่นอ่ะเขาไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ ก็จะเป็นถ่านตัวนี้เนาะหาง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถ่านให้ให้ดูเลยนะคะ เป็นถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่านใหม่ให้ไปด้วย แล้วก็แถมไปอีกสองก้อนนะคะ มันจะมีเอาหงายขึ้นแล้วก็คว่ำลงอย่างละข้างนะคะ มันจะรองฟอยล์ด้วย อ่า ตรงนี้เอาบวก นี่ เอาลบลง แล้วก็ตรงนี้ก็ ตรงนี้หงายนะคะ ประมาณนี้นะคะ กล้องก็ขึ้นฟิล์มกดถ่ายนะคะ เวลาขึ้นฟิล์มอ่ะกดถ่ายอ่ะ ตรงนี้มันต้องขึ้นไฟนะคะ แสดงว่า เออ เดี๋ยวนะ อ่า เห็นไหม แบตมันติดดีนะคะ ถ้า ถ้าว่าไฟมันไม่ขึ้นอ่ะ เราต้องขยับขยับฐานหน่อยนะคะ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ กล้องตัวนี้ใช้ได้ทั้งหมดออโต้แล้วก็แมนนวลนะคะ อืม เนี่ย เวลาในช่องมองอ่ะ มันจะมีไฟอยู่นะคะว่า เออ ถ่านมันติดนะ หรือว่าเราจะดูตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้สามารถเสียบแฟลช เขาเรียกว่าต่อฮอตชูเนาะ ก็ต่อแฟลชนอกได้นะคะ อันนี้ใส่ไว้ อ่า กล้องใช้ฟิล์ม หนึ่งสามห้า หรือ สามห้า มิลลิเมตร ทั่วไปเลยนะคะ ก็ตรงนี้สามารถปรับค่าเนี่ย เอ เอส เอ หรือว่าค่า ไอ เอส โอ นะคะ ได้ถึง แปดร้อย นะคะ สมมติเราใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ สองร้อย ก็ปรับไปที่ สองร้อย นี่ ค่านี้นะคะ ใส่ฟิล์ม วิธีการใส่ฟิล์มก็เปิดกล้องตรงนี้นะคะ ดึง ตึ๊บ ฝาหลังก็จะเปิดมานะคะ อ่า ให้เอาจุกลงด้านล่างนะคะ เวลาใส่ก็ดึงตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะคะ อ่า โอเค ให้เอาปลายหางฟิล์มเสียบเข้าไปตรงร่องของแกนฟิล์มนี้นะคะ ร่องของแกนฟิล์มมันก็จะมีเอ่อ มันจะมีร่องน้ำเตยด้วยนะ ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นฟิล์ม ขึ้นฟิล์มดูนะคะ ถ่ายนะคะ ขึ้นถ้ามือใหม่ก็ขึ้นสองรอบก็ได้นะคะ กันพลาดนะคะ พอเห็นฟิล์มมันตึงแล้วก็ปิดฝานะคะ อ่า ดันตรงนี้ลงนะคะ ก็หมุนหมุน อ่า ให้มันลงล็อกแล้วก็หมุนอย่างนี้นะคะ ให้มันตึงๆนิดนึงนะ อ่า โอเค พอมันตึงแล้วก็ขึ้นฟิล์ม กดถ่ายทิ้งประมาณหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เวลาขึ้นฟิล์มถ้าฟิล์มมันเข้าอ่ะ ตรงนี้มันจะหมุนตามนะคะ ตรงเนี้ย อ่า เห็นไหม แล้วก็ถ่าย วิธีการถ่ายนะคะ คือกล้องอ่ะมันเป็น rangefinder นะคะ ก็คือมันจะมีจุดสีเหลืองๆนะคะ เป็นกระจก สี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เวลาเราเล็งไปที่ที่ของที่เราจะถ่ายสมมติเล็งไปที่สมมติ เล็งไปที่เส้นกำแพงนั่นนะคะ มันจะมีเส้นกำแพงสองเส้นนะคะ มันจะไม่ประกบกันเนาะ เราก็คือต้องหมุนโฟกัสนะคะ หมุนตรงนี้นะคะ ให้มันประกบกันเป็นเส้นเดียวนะคะ จากสองเส้นให้มันประกบกันเป็นเส้นเดียวก็คือ กดถ่ายได้เลยนะคะ อันนี้คือโหมด auto นะคะ ตัวเอง คือเป็นกล้องที่ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ก็ เวลาขึ้นฟิล์ม หมุนปรับโฟกัส เราดูที่ช่องมองนะคะ โอเค แล้วก็กดถ่าย เนี่ยเวลากดมันจะมีแสงไฟเห็นไหม ก็คือแสดงว่าแบตมันยังใช้ได้ดีนะคะ หมุนปรับโฟกัส กดถ่ายนะคะ เป็นระยะนะ คือตรงเนี้ยคือมันสามารถเป็น auto หรือว่าเราจะปรับ manual ก็ได้ค่ะ manual คือตรงนี้ แต่ว่าส่วนมากก็เน้นใช้ auto ดีกว่าเนาะ ถ้าคนไม่ถนัดนะคะ ขึ้นฟิล์ม อันนี้ตั้งเวลาถ่ายนะคะ กด เนี่ยมันจะค่อยๆหมุนนะคะ นี่คือตั้งเวลาถ่ายเนาะ อย่าลืมปรับโฟกัสด้วยนะ โอเค ถ่าย ก็ มันจะถ่ายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เป็นกล้องที่ใช้งานง่ายๆนะคะ ขึ้นฟิล์ม ปรับระยะโฟกัสดูในช่องมองว่ามันตรงไหมนะคะ แล้วก็กดถ่าย สมมติว่าเราถ่ายครบ สามสิบหก รูป เป็นฟิล์ม สามสิบหก รูปใช่ไหมคะ ถ่ายครบแล้ว อ่า ตรงชัตเตอร์ตรงเนี้ยมันจะแข็ง มันจะขึ้นต่อไม่ได้ หรือว่ามันอาจจะกดชัตเตอร์ไม่ลง ตรงเนี้ยมันจะแข็ง แสดงว่าเราถ่ายครบแล้วนะคะ แล้วก็วิธีการกรอฟิล์มกลับทำยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะ การกรอฟิล์มกลับต้องมากดตรงนี้ก่อน ดันลงไปนะคะ ปึ๊บ เพื่อปลดล็อกฟิล์มนะคะ ถ้าไม่ปลดล็อกเมื่อกี้เนี่ยฟิล์มมันจะขาดนะคะ ถ้าเราแบบกรอฟิล์มโดยที่ไม่กดตรงข้างล่างนะคะ ต้องกดก่อนทุกครั้งที่จะกรอฟิล์มนะคะ ทีนี้ให้หมุนตามแนวลูกศรเห็นไหมคะ อ่า หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนกรอฟิล์มกลับนะคะ หมุนหมุนหมุนไปสักพัก หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราถ่ายครบ สามสิบหก รูปมันจะหมุนค่อนข้างนานกว่านะคะ อันนี้คือเราถ่ายไปไม่เยอะนะ อ่า มันจะมีเสียงแกรกนิดนึง ก็แสดงว่าฟิล์มมันเข้าแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะหมุนฟิล์มหมุนง่าย ก็แสดงว่าฟิล์มมันเข้ากักไปแล้วนะคะ เนี่ยมันหมุนง่ายก็แสดงว่าฟิล์มเข้ากักไปแล้วก็ เปิดฝา ปุ๊บ นี่ เปิด เอาฟิล์มออกไปล้างได้นะคะ ดึงตรงนี้นิดนึงก็เอาฟิล์มออกไปล้างได้ ตรงนี้เนาะ โอเค การทำงานหลักๆของกล้องจะมีแค่นี้นะคะ นี่ ก็ตรงนี้ก็ ปิดฝาไว้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งาน โอเคค่ะ